สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูกิ่งอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาพบเจอกันในเนื้อหาเพิ่มเติมเรื่อง บทบาทหน้าที่การจัดการแสดงค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เด็กๆ คุณครูกิ่งมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ชมกัน และนักเรียนลองสังเกตดูไปพร้อม ๆ กันนะคะว่า ในคลิปวิดีโอการแสดงชุดนี้ มีองค์ประกอบของบทบาทหน้าที่การจัดการแสดงอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
เบื้องหลังความสง่างามแห่งนาฏกรรมสูงค่า คือการถ่ายทอดทักษะศิลปะการแสดง ที่เคี่ยวกรำฝึกฝนกันเป็นแรมปี กว่าการแสดงโขนชุดหนึ่งชุดหนึ่ง จะปรากฏแก่สายตาผู้ชมได้อย่างอลังการ ทั้งการจัดทำศิราภรณ์และหัวโขน เป็นเครื่องสวมหัวเพื่อบ่งบอกประเภทและฐานันดรศักดิ์ของตัวละคร และศิลปะที่จำเป็นสำหรับตัวละครที่เปิดหน้า คือการสร้างสรรค์ความงามบนใบหน้า ด้วยวิธีเขียนและแต่งหน้าให้เป็นไปตามลักษณะของตัวละคร ผสมผสานวิธีการแบบโบราณ โดยศึกษาจากภาพจิตรกรรม กับวิธีการแต่งหน้าร่วมสมัย ช่วยให้ตัวละครสื่ออารมณ์และมีความงามยิ่งขึ้น เมื่ออยู่บนเวทีที่มีแสง สี และเทคนิคสมัยใหม่ การจัดทำถนิมพิมพาภรณ์หรือเครื่องประดับล้วนเป็นงานประณีตศิลป์ของช่างฝีมือและช่างปักที่ได้ฟื้นฟูงานแบบโบราณที่เกือบเลือนหายไป แล้วนำกลับมาพัฒนาให้เหมาะกับการแสดงบนเวทีในปัจจุบัน ที่เมื่อต้องแสงไฟก็ยิ่งขับเน้นความวิจิตรงดงาม เพิ่มสุนทรียรสให้งานแสดงโขนตราตรึงใจผู้ชมยิ่งขึ้น และเอกลักษณ์สำคัญของการแสดงโขนพระราชทาน คือการสร้างสรรค์ฉากและเทคนิคพิเศษ เป็นการผสมผสานความงดงามของศิลปกรรมการสร้างฉากและเครื่องประกอบฉาก ตามขนบจารีตกับเทคนิคสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับคลิปวิดีโอการแสดงที่เด็กๆได้ชมไป เด็กๆได้คำตอบในใจแล้วใช่ไหมคะ แต่เก็บคำตอบไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ บุคคลที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการจัดการแสดงละคร จะประกอบไปด้วยบุคคลต่างๆ เหล่านี้ค่ะ 1. ผู้อำนวยการแสดงหรือโปรดิวเซอร์คือผู้จัดหัวหน้าคณะในการจัดการแสดงละครแต่ละครั้ง เป็นผู้กำหนดนโยบาย รูปแบบการแสดง เรื่องที่จะนำมาแสดง จัดสรรหน้าที่ของแต่ละฝ่าย ดูแลงบประมาณ เป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องสำคัญ 2. ผู้กำกับการแสดง Director ควบคุมผู้แสดงให้แสดงสมบทบาทตามบทบาทที่กำหนดไว้ จัดองค์ประกอบต่างๆของละครให้มีความสมจริงค่ะ 3. ผู้กำกับเวที Stage Manager เป็นผู้รับผิดชอบต่อจากผู้กำกับการแสดง เฉพาะในเรื่องแสดงบนเวที มีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของเวที เป็นผู้เดียวที่สั่งให้การแสดงเริ่มหรือหยุด ติดต่อสั่งงานเกี่ยวกับไฟแสง เสียงประกอบ ตลอดจนการเปิดและปิดฉากค่ะ 4. ผู้เขียนบท Playwright เป็นผู้ทำหน้าที่เขียนบทละคร สร้างโครงเรื่อง คำพูด และเหตุการณ์ ผู้เขียนบทละครนับเป็นหัวใจสำคัญของการละคร ละครจะสนุกได้ดี หรือมีผลดีเพียงใด อยู่ที่ผู้เขียนบทละครเป็นสำคัญ ผู้เขียนบทจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน เป้าหมายหลักคืออะไร ต้องการสื่ออะไรให้กับผู้ดู เช่น แนวคิด คติสอนใจค่ะ 5. ผู้จัดการฝ่ายธุรการ House Manager เป็นฝ่ายจัดการทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจของโรงละคร จัดสถานที่การแสดง ดูแลการจำหน่ายบัตรที่นั่ง รับผิดชอบเกี่ยวกับผู้ดูค่ะ 6. เจ้าหน้าที่เครื่องแต่งกายและแต่งหน้า Costume and Makeup ต้องดูแลว่าฉากใดผู้แสดงมีตัวละครกี่ตัว ใส่ชุดสีอะไรแบบไหน ส่วนเครื่องแต่งหน้าต้องเตรียมให้พร้อม ควรมีความสามารถในการแต่งหน้าตัวละครให้สมจริง เช่น แต่งหน้าในบทละครคนชรา คนต่างชาติ คนที่ได้รับบาดเจ็บ 7. นักแสดง actor คือผู้ที่สวมบทบาทเป็นตัวละคร เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวและความรู้สึกสำนึกคิดที่อยู่ในบทของละครมาสู่ผู้ชมนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับเนื้อหาเพิ่มเติมที่เรียนในวันนี้ เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ และละครที่เด็กๆนั้นได้ดูไป กว่าจะมาเป็นละครที่สนุกสนาน มันคือความร่วมมือของทุกฝ่าย เด็กๆเห็นไหมคะว่าทุกฝ่ายในการจัดการแสดงนั้นสำคัญทั้งหมด เพราะละครคือศิลปะที่รวมศิลปะหลายแขนงไว้ด้วยกันสำหรับวันนี้คุณครูกิ่งต้องขอตัวก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ